ข่าวด่วนครับทุกคน จริงไหมครับ ดาราคนนี้กำลังจะมาแรงแซงอุ๋งอิ๋งครับ ดาราคนนี้นะครับนั่นก็คือแม่หน่อยแม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็ได้เห็นบรรยากาศครับที่ FC แฟนคลับรุมแม่หน่อยครับทุกคนต้องบอกว่ายิ่งกว่าดาราท่านหนึ่งนะครับซึ่งทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับก็ได้มีการอัปเดตรูปล่าสุดนะครับให้กับพวกเราได้ดูกันนั่นก็คือรูปของแม่หน่อยนั่นเองครับที่กำลังโดนรุมถ่ายรูปจากแฟนคลับครับทุกคนเรียกได้ว่าดังไปพร้อมๆกับลูกสาวกันเลยทีเดียวครับทางด้านแฟนเพจครับได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่าแม่หน่อยกระดังคือกันเด้อนะครับเรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ศิลปินดาราไปแล้วครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้นะไม่ว่าแม่หน่อยเนี่ยจะไปปรากฏตัวที่ไหนครับแฟนๆก็ให้ความสนใจแล้วก็เข้าไปขอถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นพ่อเอกเองก็แล้วแต่ครับทุกคนพ่อเอกเนี่ยเคยโพสต์เอาไว้ครั้งหนึ่งครับบน Facebook ของพ่อเอกเองเลยนะครับพ่อเอกเนี่ยพูดเอาไว้บอกว่า ลูกสาวพาดังนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับทุกคนก็คือลูกสาวพาดังของจริงครับทุกคนอย่างที่บอกครับทุกคนตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับโอ้โหปลุกปั้นโดยพ่อโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเจ้าพ่อคอนเทนต์ครับเปรี้ยงสุดๆครับทุกคนทุกตำแหน่งเนี่ยดังหมดครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นครูหมอนอิงครับซึ่งเป็นผู้ดูแลน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับยอด follower เนี่ยโอ้โหเพิ่มขึ้นพุ่งกระฉูดเหมือนจรวดกันเลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งแอดมินต่างๆบุคคลหลังบ้านโอ้โหทุกคนดูสิ ป้านาง พี่บ่าวโทน ป้าวัน พ่อรุ่ง พ่ออาชิตะคือทุกคนน่ะที่แบบอยู่ใกล้ชิดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ่ะถือว่ามีชื่อเสียงหมดนะครับแล้วก็ยอด follow เนี่ยโอ้โห พุ่งกันหมดทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดพ่อช้างศรีสะเกษสร้างบ้านคนสร้างบ้านให้กับอุ๋งอิ๋งอ่ะก็ยังแบบ follower แบบว่าโอ้โหพุ่งเป็นแสนครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการันตีได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยดังมากๆครับทุกคนและวันนี้นะครับแฟนๆเนี่ยบรรยากาศก็คือแบบเข้าไปให้กำลังใจน้องเยอะมากๆครับก็มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับทุกคนที่เข้าไปหาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจากที่เดินไม่ได้นะครับก็กลับกลายเป็นเดินได้มีเรี่ยวแรงครับเพราะว่ามีน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นกำลังใจนะครับทุกคนแต่ละวันเนี่ยก็จะมี FC แฟนคลับนะครับมากหน้าหลายตาครับที่เข้าไปให้กำลังใจน้องนะครับในแต่ละวันนะครับก็ถือว่าสุดยอดมากๆวันนี้เนี่ยทำเอาทีมงานด็อกเตอร์กังนำนะครับทุกคนโอ้โห นะครับพอเห็นแล้วก็อึ้งกันไปตามๆกันเลยนะครับแฟนคลับก็เอาเงินมาให้แล้วก็บางคนเนี่ยก็เอาของมาให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเซ็นให้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อต่างๆครับทุกคน ยุคนะครับที่ศิลปินเนี่ยโดนขอลายเซ็นเนี่ยอุ้มไม่เห็นมานานมากแล้วนะทุกคนอุ๋งอิ๋งนี่แหละมาเปลี่ยนแปลงปรากฏการณ์มาทำให้ปรากฏการณ์ของวงการหมอลำเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆนะครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งนะต้องบอกว่าน้องเนี่ยนะครับทุกคนไม่ว่าจะทำอะไรตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเงินเป็นทองไปหมดอย่างวันนี้นะครับไลฟ์ในตอเนี่ยโอ้โหคนกดไลค์เป็นล้าน ติดเทรนด์อันดับหนึ่ง ติดเทรนด์ตลอดเวลาครับทุกคน และยังต้องบอกว่าเวลาที่น้องปรากฏตัวในแต่ละสถานที่นะครับ แฟนๆก็เข้าไปรุมนะครับ เข้าไปให้กำลังใจน้องเยอะมากๆเลยนะครับ ดังไปแบบโอ้โหลามไปถึงแม่หน่อย พ่อเอกนะครับทุกคนที่ โด่งดังไปพร้อมๆกับน้องครูหมอนอิงอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนพี่แองจี้อย่างเงี้ยนะครับทุกคนที่โด่งดังไปพร้อมๆกับอุ๋งอิ๋งนะครับก็ถือว่าปังสุดๆนะแล้วอิ่มข่าวกระแสนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องวันนี้โอ้โหน้องแบบทำงานเต็มที่มากๆน้องกับพ่อโจนะครับไลฟ์วันนี้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงเนาะ ก็โอ้โหทำเอาแบบตะกร้าเนี่ยแตกนะครับแล้วก็แฟนๆเนี่ย เข้าไปอุดหนุนกันเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้นะครับก็เลยเอาบรรยากาศของแม่หน่อยแม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละมาฝากทุกคนนะครับทุกคนต้องบอกว่าน่ารักมากแฟนคลับก็คือเข้าไปรุมล้อมขอถ่ายรูปกับแม่หน่อยเนี่ยเยอะมากๆนะเป็นปรากฏการณ์ครับทุกคนที่ ทำเอาตะกร้าแตกแล้วก็ทำเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกังนำคลินิกเนี่ยอึ้งกันไปตามๆกันนะครับทุกคนก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็วันนี้ครับทุกคนอุ้มอิ่มข่าวกระแสครับทุกคนได้มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับแม่เฟิร์นเนาะที่พูดเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งนะครับก็คือแม่เฟิร์นบอกว่า น้องเนี่ยน่ารักมากนะครับเจอกันทีไรเนี่ยรักน้องเข้าไปหมดใจแล้วก็ นับวันเนี่ยยิ่งรักน้องมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนแม่เฟิร์นก็พูดเอาไว้แบบนี้นะครับแล้วก็แม่เฟิร์นเนี่ยเคยบอกกับพวกเราเอาไว้นะว่าอุ๋งอิ๋งจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ตัวต่อไปแน่นอนครับสินค้าตัวต่อไปน่าจะเป็นครีมทาผิวครับทุกคนที่เขากำลังจะวางแผนพรีเซนเตอร์เอาไว้นะครับ นี่เลยนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็อยากให้อุ๋งอิ๋งเนาะมีเขาเรียกว่าอะไรมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับอย่างการเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยก็เหมือนเป็นการ ได้กำไรชีวิต ได้สิ่งที่น้องสะสมมานะครับ1ปีไม่มีด่างพร้อยเนี่ยผลพลอยได้ของน้องนั่นก็คือการเป็นพรีเซนเตอร์การไลฟ์อะไรแบบนี้ครับทุกคนพ่อโจบอกว่าโอ้โหทำสัญญาเลย10ครั้งต่อการไลฟ์1ครั้งใช่ไหมครับทุกคนบอกแม่เฟิร์นไปนะครับนะก็ ต้องบอกว่าเวลาที่แม่เฟิร์นมาไลฟ์กับอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจแต่ละครั้งเนี่ยก็ถือว่าสนุกสนานเฮฮานะครับวันนี้เขาไลฟ์กันแบบว่าอยู่ที่หลังห้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเลยนะครับทุกคน สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆครับแล้วก็น่ารักมากๆนะครับวันนี้เราเห็นบรรยากาศที่น้องขายของแล้วน้องก็เต็มที่จริงๆนะครับแล้วก็แม่เฟิร์นเนี่ยก็เต็มที่กับน้องมากมายจริงๆนะครับเนาะแล้วก็ทีมงานคือดร.กังนำคือน่ารัก ครับน่ารักมากนะครับไลฟ์สดทีนี้ก็คือแบบโอ้โหคนดูแบบเยอะมากๆนะครับ นะก็เป็นกำลังใจนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเอาบรรยากาศแม่หน่อยมาฝากทุกคนนะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างแม่หน่อยคือดังไปพร้อมๆกับลูกสาวเลยนะครับดังมากๆแล้วก็พ่อเอกก็ดังมากๆครับไม่ว่าจะไปที่ไหนปรากฏตัวที่ไหนแฟนๆก็ไปรุมถ่ายรูปก็ถือว่าเป็นพ่อแม่ดาราไปแล้วนะครับพ่อเอกแม่หน่อยนะครับทุกคนก็ถือว่า สุดยอดมากๆนะครับ อุ้มอิ้มเชื่อว่านะถ้าเอาแม่หน่อยกับพ่อเอกไปนั่งไลฟ์ด้วยเนี่ย เชื่อไหมทุกคนยอดคนดูเนี่ยพุ่งกระฉูดแน่นอนเลยเพราะทุกคนเนี่ยมีชื่อเสียงกันหมดเลยนะครับทุกคนครูหมอนอิงอย่างเงี้ยนะครับ ครูหมอนอิงก็มีชื่อเสียงสุดๆแล้วตอนนี้คือ follow ของครูหมอนอิงเนี่ยบนตอเนี่ยคือแบบโอ้โหทะลุ 200,000 แล้วนะ แล้วก็ใน เฟซอีกก็ 200,000 แล้วนะทุกคนเนาะปังมากๆนะครับนะ ก็ขอให้น้องนะครับได้รับงานพรีเซนเตอร์แล้วก็อุ้มอิ่มก็ขอให้น้องนะครับได้เป็นพรีเซนเตอร์ของดร.กังนำตลอดไปแล้วก็ขอให้กระแสของอุ๋งอิ๋งเนี่ย แรงแบบนี้ตลอดไปนะครับขอให้แรงดีไม่มีตกแบบนี้ตลอดไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จเนาะในทุกๆการเดินทางเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ ใกล้จะเป็นช่วงปิดฤดูกาลแล้วนะครับทุกคนปิดฤดูกาลแล้วแล้วก็เห็นว่าบอสโจเนี่ยจะมีการปิดกล้องไม่ใช่ปิดกล้องเดี๋ยวเปิดกล้องนะครับของภาพยนตร์นะครับเราจะได้ดูภาพยนตร์ของอุ๋งอิ๋งอย่างแน่นอนนะครับทุกคน น่าจะเป็นปลายปีนี้แหละทุกคนน่าจะได้ดูแน่นอนนะครับ นะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ภาพยนตร์เนี่ยเปรี้ยงๆตอนนี้ก็มีคนเนี่ยเหมาโรงภาพยนตร์กันเยอะแยะมากมายกันแล้วนะครับเนาะก็หลายคนก็คืออยากดูอยากชมนะครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็อยากขอให้น้องแบบ มาแรงๆเลยและเชื่อว่าจะเป็นปรากฏการณ์นะครับคนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเป็นปรากฏการณ์ที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยจะรับบทเด่นบนจอภาพยนตร์แน่นอน และเชื่อว่าพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับเนี่ยอยากดูทั่วประเทศแน่นอนครับก็ขอให้รีบทำรีบเสร็จนะครับสำหรับกระแสอุ๋งอิ๋ง fever นะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มได้ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ้มก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนครับ